เอาเห็ดละโงกพี่น้องเบิ่งแหน่ครับ
เอาประกอบกันอยู่เนาะ โงกสีเลือกสมบ่อ้าย
สีส้มมีอยู่3ดอกครับผม
จังเนาะ
ป๊าดดอกนี่ขายาวจนเถินเลยครับพี่น้อง
สวย
ป๊าดดอกนี่เปิดไว้เลยนะครับผม
ดอกนี้ก็สวย
โอ้ พี่น้องหวาน
เห็ดปวกเด้อจ้ะบัดนี้
เห็ดปวกพี่น้อง สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้าทางที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะจ้ะ
ครับผม
นี่พอกันวันที่เท่าไหร่ที่11เนาะ
แม่นครับผม
11กรกฎาคมปี67จ้ามื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็พาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าละจ้ะ พี่การมื้อนี้เฮาก็มาป่า
น้องเมฆครับผมปลาลางน้องเมฆครับผม
ตำบลหอยคาอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลราชธานีเนาะจ้ะ ก็ไปตามลุ้นตามชมกันแม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้าว่ามื้อนี้สิได้สิมานบ่เนาะจ้ะ
แม่นครับผม
ไปกันจ้า
ไปครับผม ครับผมดอกแรกแห่งมันครับผม
แดงโกจ้า
เป็นแดงกอคือเก่าเด้อครับผมมื้อนี้มารอเบิ่งเห็ด กอครับผม
งามอยู่เด้เนาะไอ้เนาะ
โอ้ย ดอกแบบใหญ่ครับผม
ถือว่าสวยอยู่
ปาด
แต่ว่าแม่งกินขนาดโอ้ยขาเพิ่น
กินสีเนาะ
แบบอวบจ้ะ
นี่อีกดอกครับผม
เอา บานยางคักอิหยังนี่อ้ายปวกกินบ่
บาน โอ้สงสัยอยู่
ปวกกระยากสีม
ขอให้สปอร์เพิ่นล้น
เกิดโลนอยู่แล้วพุ่นมักหลายหนัง
หลายเนาะ
<laughs> อีกดอกนึงจ้า พอกิ๊กเอารถขึ้นไปถึงเลยจ้ะ เอารถขี่ไปนำทางแม่กิ๊กก็เลยย่างลัดมานี่จ้ะ อีกจ้า ป้าดพี่น้องจุ่มกันเลยโอ้ยเสียดายแต่ว่าเพิ่นบ่ทันใหญ่3ดอกจ้ะ พี่น้อง ดอกจ้า
กำลังผลเนาะ
แม่นจ้ะโอ้
ผลก็เอาครับผมเพราะว่าเพิ่นใหญ่เติบแล้ว
แม่นจ้าแกงได้แล้วจ้ะ
เห็ดผึ้งเหลืองครับผม
ผึ่งเหลืองจ้า
ผึ้งเหลืองผึ้งหน้าห่อเหลืองเนาะ
จ้ะแกงแสบคือกันจ้ะ
นี่ครับผม เมื่อกี้ว่าก็ตาจองไว้ครับผม
เมื่อกี้เห็นอีกไปทางนั้นดอกนึง
บ่
นั่นจ้ะ
เอาดอกนี้ก่อน แม่งกินหนังเพิ่นเนี่ยเนาะ
อุ้ยแต่ว่าขายาวแฮงไอ้
ขาแบบงามเนาะ
จ้ะวางไอ้ดอกนึง
โอ้
โอ้ย
ย
โอ้ยบ่ได้เด้อไอ้
เป็นเสือไปที่ไม่คิก
เนาะ
บอกไว้โอเค
ปาดดอกนี่
ปาดดอกนี่ คักแต่พี่น้องบ้านนี้
อุ้ย
เอ้ย
ไอ้โจมเลยจ้ะสวยๆพวกกำลังสิมากินบ่
แต่ว่าปวกกำลังมาเลยไม่คิก เคาะ
จ้ะเคาะละไอ้ โอ้รุ่นพอกิ๊กบ่นี่
แม่น
เสียดายแต่มันแหวกแน่เนาะ
แม่นครับแต่ก็ยังพอกินอยู่เด้
เพราะว่ามันแสบที่ละไอ้ ก็เลยมีแนวกิน
เออมื้อนี้ก็มารวมเดินทางกับมิวหน่อยนะครับ
สวัสดีจ้า มิวน้อยกับบ่าวบอยมาน้ำกันค่ะ
โอ้บ้าบอย มาน้ำกันครับมื้อนี้ เอาหาไปเรื่อยๆครับผมมื้อนี้ เปิดดอกนี่ขายาวจนเทินเลยครับพี่น้อง
ตรงนี้ยังสวย ตรงนี้พ่อเป็นบ่าวเป็นสาวเดี๋ยวนี้
แม่น ดอกนี่เปิดไปเลยนะครับผม
ดอกนี้ก็สวยป๊าดงามแฮงหน่อยเนาะพุ่นนะ เฮ็ดไข่บ่
จังหวะคืออยู่
แม่นจ้ะ
แม่นไข่เขียวเนาะ
จ้ะ หนึ่งดอกจ้าน้องดำ ถึงดำจ้า นี่ดอกน้อยทั้งสอง
จ้ะ โอ้
จ้ะ
เห็นแต่หัวดำขี้ดีอยู่
ดำก็เสพนะจ๊ะ
ทำเสียบเนาะ เห็ดตะไคร้ครับผมเอาได้ปะเนาะ มึงครับพี่น้องเอาได้อยู่บ่ โอ้ได้อยู่ครับผม พอได้ปนครับผม
ดอกนี้ก็เป็นจังสีลาย
แม่กินที่ละแม่กิน
เรือดอกหนึ่งก็ได้โอ้กินขาเกือบมันเบิด อ้าวก็ยังแกงได้อยู่เนาะ
โอ้ยดอกนี้ครับพี่น้อง แดดงามครับผม พอดัก
น้องดำจ้ะ
เอาเห็ดละโงกพี่น้องตรงนี้ครับ
เอาเกาะกันอยู่เนาะ งกสีเลือกสมบ่อย
สีส้มมีอยู่3ดอกครับพี่นี่
โอ้ยแต่นี่เนาะ
อึดเลยเนาะ
ออกเป็นตาสิโตน <laughs> เอาบ่ได้ซ้ำ บ่ได้ลองเถาทุ่งเถาซ้ำ
เอาแต่ดอกไปแล้วนะครับ
จ้ะ3ดอกจ้ะ บ่ได้เติมสีสันพี่น้อง
นี่มันกิ๊ก
อ้าวเอาละโงกแล้วก็มาเอา ดอกนี้คืองามแท้
ดอกดำ งามแห้งว่ะ
อู้เป็นตะเกียงเสียบค่ะจ้ะ
วัฒนธรรมที่ไม่คิด
นี่จ้ะ
คือจังไดคือจังเห็นสีแหวกๆน้อยหนึ่ง
โอ้ยดอกนี้ใส่แน่
สวยงามเนาะ
อบอวบจ้ะ ขาเพิ่นถึงแมงซิมไปนิดนึงจ้ะ เฮ็ดทานหน่อย
เป็นคนเอาทานนะครับมื้อนี้เห็นทานอยู่2ดอก
ทานเลือดเด้นี่เนาะ
แม่นทานเลือดทานแดง
เพราะว่าออกแดงๆนะ
บายแล้วพัฒมีสีขึ้นมานะครับผม
นั่น เป็นสีแดงๆน้ำขาเพิ่นเนาะ
แม่นครับ เห็ดอีหยังเห็ดไข่บ่
เห็ดตะไคร้
เห็ดไถ
เห็ดตะไคร้แต่ว่าเป็นเห็ดเมื่อกี้จ้าเหลือบ่เต็มดอกปานใดจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็ออกอยู่เนาะหางออกบ่หลายหน่อยเนาะ
แม่นครับ
บ่คือต้นปีเนาะ
แม่น
โอ้เห็ดละโงกบานจ้าเอาเนาะไอ้เนาะมันอึดเนาะ
จ้าเอาเลย
ถ้าบ่เอาก็บ่มีเห็ดเก็บพี่น้อง เห็ดอึด
เห็ด
โอ้ย
เริ่มสีเบิดเนาะ
แม่นจ้ะออกบ่หลายนะ ต้องเอาไปปนไปแกงร่วมกันจ้ะพี่น้อง อ๋อเพิ่นให้ดอกบานอีกดอกนึงจ้ะ
เออ
พอได้ไปแกงไปปนใส่กันเพิ่นว่า
ละโงกขาวบานเนาะบานใหม่ๆอยู่ครับผม
แม่นจ้ะ อ้าวน้องดำจ้า
มื้อนี้ก็เฮ็ดหายากๆเนาะนี่เนาะ
เฮ็ดห่างจ้ะ
เฮ็ดห่างแห้งครับผม
แต่ก็ได้
สองดอกเมื่อกี้
นี่คือบ่ได้ยินเสียงอ้ายกดนี่บ่นึกว่าบ่ทันได้
ขาแบบอวบเลย
จ้ะ
ปีกดอกนึงครับผม ดอกนี้มีแมงกินเนี่ย
นี่ได้อ้ายนี่ดอกนี่บักง่ายเลยอุ้ย
ใช่ละ เปิด
นี่ก็แม่นตัวนี้
ใช่ละ
ดี
โอ้
นี่กับนี่ใกล้กัน
อยู่ใกล้ๆกันเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ครับผม
ปืด
แบบแกงได้หลายครับแบบนี้
แม่นจ้ะมาตรฐาน
ไปจังเลย
ทาน
ทานบ่
แม่นจ้ะ
ดอกงามๆครับผม ทานก็สิออกบ่
ทานก็สิออกนั่นดิ น้อยๆเพิ่นเห็นบ่ เอียงนะแม่งเอียงคือ นี่แม่นบ่เนี่ย
แม่นบ่แม่น
เอาแม่นตัวนั้น
หลุดออกกับใบตองเลยนะ
จ้ะ
หนึ่งดำครับผม
น้องดำจ้า พอได้เก็บแต่เพิ่นเนี่ยเนาะออกเงียบกระหมอเนาะ
แม่นครับ เห็ดก่อพี่น้อง
เขามียังสองหน่อยเนาะ
คือดอกงามแต่ไม่กี่บาน
โอ้เหลือเพิ่นแต่ละอ้าย
เหลือข้าเจ้าเนาะ
ดีแล้วมันดอกสวยนี่นั่นพอได้ตัดเลย
กรอบแห้งเนาะ
ก็แล้ว
ขวดหลุด ดอกนี้แม่งกินน้อยๆนึง
อุ้ย
เอาดิเอาดอกนี้คือหมันแท้บัดนี้
มันลึกละอายมีแนวหนีพร้อมนะ ขามีหักไม้หนีบนะจ๊ะ
งามแห้ง
จ้ะ
มาเบิ่งเห็ดตะไคร้แม่กิ๊กนี่ เอาได้ไหมนี่
น่าจะพอปลดได้นะ
โอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ครับ เห็ดตะไคร้
เอาไปเติมกันละอายปน
เนาะ
แม่นจ้ะ
ปนสิเห็ดละโงกบานก็สุดยอดเด้นี่ครับ
แม่นจ้ะ
ปิ้งปนใส่กันนะครับผมหอม
แม่นอันนึงก็จะหอมเนาะ
แม่นครับ ขาดินก็มีครับผม เดี๋ยวมองมาด้วยกันครับผม
โอ้ตะไคร้
ตะไคร้เด้อพี่น้องนี่ มึงเนี่ยครับป๊าด
ตะไคร้เฮาบ่ได้มาซองเบิ่งเพิ่นจักเทื่อเนาะแถวนี้เนาะ
บานเทะเลได้บาน
บ้านเธอเลออุ้ยแข็งอยู่ได้อ้ายแข็งอยู่
พอดีแล้วครับปิ้งปนได้หลาย บ่
แข็งอยู่แข็งอยู่ได้ปนอยู่ดอก ต้อง ออก
โอ
ปาด้
พี่น้องบาด
เห็ดปวกเด้อจ้ะบัดนี้ปวกไก่หน่อยเนาะ
เห็ดปวกไก่น้อย ถึงไหนเนาะไก่ใหญ่เพิ่นสิออกมากี่ <laughs> เอาไก่น้อยก่อนเนาะ
เอาไก่หน่อยก็ได้ ไก่หน่อยก่อนไก่ใหญ่ทั้งที่หลัง
นี่ครับผม
แต่ขาแอบเตี้ยแหน่จักหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ถ้าขายาวๆสิดีอยู่จ้ะ สิได้หลายไว้นะจ๊ะพี่น้อง แต่ว่าหั่น
มีพี่น้อง FC เพิ่นว่าเอาไปหยังก็ไป
ผัดใส่ไข่
ผัดใส่ไข่ครับผม
ผัดใส่ไข่ก็แซ่บ
แซ่บเด้ครับเพิ่นว่า
แกงใส่หน่อไม้ส้มก็แซ่บเด้อจ้ะถ้าผู้ใดบ่ผิดโรคกระเพาะหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
หรือว่าคน มักตัดหวานก็แกงใส่ผักใส่
แม่นครับ
ผักสไลด์ผักใส่นั่นนะคะใบมะระของภาษากลางนะจ๊ะ เป็นจังได๋อะ
ขี้ปวดขา
เมื่อกี้ปวดขาบ่
ต้องใส่สาแน่เด้ครับเพราะว่าเก็บเพิ่นนี่
แม่นจะต้องใจเย็นจ้ะ ปื๊ดต้องตัดขาเพิ่นนำเลยจ้ะถ้าบ่ตัดนั่น มันลำบากในการไปล้างหน่อยเนาะ
แม่นครับเพิ่นสิหนี
ล้างบ่ออกนะจ้ะถ้าบ่ตัดขา เปื้อนแน่ อุ้ยขาอวบอยู่ได้อ้าย
เนาะ นี่ครับ เป็นแถว อ้อมโพนเลยนะครับ
ตัดได้บ่อ้ายตัดได้บ่ ตัดไปสิได้บ่
อืม
บ่ดีเนาะ
แม่นครับผม
กรรไกรเนาะจั่งสิดีเนาะ
แม่น บ่ได้พกมานำนึกว่าสิบ่พ้อเห็ด
บ่นึกว่าสิพ้อเห็ดอันนี้เนาะ
แม่นครับ
เห็ดปวกกันได้ออกคือจั่งเห็ดสิออกใหม่นี่แหม เนาะ
แม่นเพิ่นสิเริ่มต้นใหม่อยู่บ่จักเมื่อกี้ เพราะว่า เห็ดเรื่อยๆก็เริ่มยุบลงไปเห็ดละโงกก็บ่ค่อยเห็นนะครับผม
โอ้ย เป็นช่อเลย นกพวกกระถั่วเฮาเก็บเห็ดบ่
แม่น <laughs> งามครับเก็บเรื่อยๆเอาเด้อครับบ่ได้เอาไปเบิดนะครับ
เก็บคนละฝั่งโพนกับลูกเด้อจ้ะ แม่นบ่อ้าย
แม่น
โพนลูกเก็บอยู่โพน
<laughs>
โพนบักใหญ่เด้อจ้ะพี่น้อง ลูกมิ้วน้อย
หลายจุ่มอยู่เด้อครับบ่มีแต่จุ่มเดียว
มิ้วน้อยกับป้าบอยเก็บอยู่ฝั่งโพน
แม่เพิ่นโตเพิ่น ไตเต็มเลย อ้อมทีบอ้อมแดนเลยจ้ะไก่ก็แม่
หายากครับเห็ด
เห็ดหายากเห็ดวาย มันวายแต่ว่ามันนี่มันสิออกใหม่ได้อ้ายไม่คิดว่า
คิดว่าเนาะสิออกใหม่อยู่ครับผม
เนาะ แม่นบ่ อ้ายตั้งขากล้องก็ได้ตัวล่ะ ได้บ่
ได้อยู่
เปลี่ยนแปลง
งามครับเนาะ
งามจ้ะ
มึงไงครับ เป็นอันนี้เลยครับ
อ้ายก็บ่เก็บซะกัน มีดจะมีดมีมีดอีกอยู่อันนึง
นี่บ่เห็นนี่
ตั้งกล้องเลยจ้ะ เพราะว่าบ่ได้ยับย้าย งามแฮง อันนี้ก็บ่ได้พาปีนภูเด้อจ้ะพี่น้องปีนทุกมื้อก็บ่ไหว เห็ดก็ออกห่างๆก็จะเว้นไว้นำนะคะ มื้อหน้าจั่งสิพาไปอีกค่ะภู มื้อนี้เอาแถวนี้ก่อน
มื้อหน้าไปออกกำลังกายใหม่บ่
แม่นจ้ะ ของเก็บนำกันได้หน่อยเนาะเก็บซอยกัน อาตัดขานำเด้อ อ้ายบ่เห็นมีดติ
เด็กๆบ่เห็น
เอ้าเดี๋ยวสิหาให้ เม็ดเก่าเมื่อกี้เอาเม็ดใหม่ขึ้นใส่
<laughs>
เก็บซอยกันจ้า เอาไว้บ่จักได้สิเก็บดอกได้บ่
คือสิเก็บแล้วได้พี่น้องดอกน้อยๆนี่
เมื่อกี้บ่ฮู้ลายสิเก็บแต่สิเก็บดอกได้ว่าซั่นมันหลายหลายจ้ะพี่น้อง หลายนี่เก็บอยู่บับๆจักสิได้ พอแกงหรือบ่เนาะ
<laughs> มีอ้อหนึ่ง
เพราะว่ามันน้อยเนาะ
นี่ครับ
สมชื่อเห็ดปวกไก่น้อยเลยจ้ะ ต้องใช้ความ พยายามและใจเย็น โอ้ยเป็นกอเลยจ้ะพี่น้อง
เสียงอือมามันเสียงฝนมั้ง
เสียงฝนมาจากไหน
อุ้ยเสียงลมหรือเสียงฝนล่ะแม่
แม่ว่าเสียง
อย่ามันเสียงฝนอยู่นี่
ฝนมาจากตกช่วงบ่ายมานี่
คนละฟังเด้อจ้า
ฝนห้ามทุกเมื่อทุกเมื่อ
อุ้ยฝน
ฝนแม่นบ่บ่บอย
ฝนแล้วแม่ผมว่า
อืม
คือมาแห้งเลย
เสื้อกันฝนบ่ได้เอามาอยู่รถ
เอามาที่ละ
อ้าว บ่เป็นหยัง
ผู้ละมุมเด้อจ้ะ เอ้ยต้องทำเวลาแน่
จัดเลยลูกจัดเลย
ฝน
ครับพี่น้องพ่อกับแม่อยู่ฝั่งคุณครับผม
มันซอยกันเจ็บแล้วจ้ะ
<laughs> เก็บซอยกันอะไรทางนี้
สวัสดีครับผม
ได้เก็บซอยกันละเด้อจ้าทางนี้
ทางนี้มีมีด
โอ
นี่อันเดียว้บ่
อันเดียวครับ
อันเดียว
บังเอิญมีดแม่ถิ่มไว้ป่าอันหนึ่ง
<laughs> หลง
หลงค่ะหลงเมื่อกี้
มาเห็นคือเก่าครับผม
กลับมาเห็นมีดเจ้าของปองคลออยู่เพราะว่ามาสายเก่าเจ้าของนะคะ ก็เลยเมื่อกี้ก็เลยได้มีดสองดวงค่ะมันนี่
อุ้ย บ่ฮู้ว่าสิเก็บไปได้
ไปมองได้กระถิ่มมองหันมีด ต้องซื้อไว้หลายๆมีดเนาะ
ล่มล่มล่ม
ลมเนาะลมพัดมาแห้งเนี่ยพอเย็นแน่หน่อย
ล่มเนาะเพื่อให้เป็นล่มซะเพราะว่าเสื้อผ้ากันฝนอยู่รถ
ล่มจ้ะ
<laughs> มันจะเอามานำ
ขอให้เป็นลม
เอาเป็นลม
เห็นไหม เสียงแม่ก็ได้เวลาเพิ่น
ของแซวคือกันเด้อครับเสียงแมง
แมงธรรมชาติเด้อจ้ะ
ผม
เสียงแมงธรรมชาติ
ธรรมชาติ เสียงอันไพเราะบ่
เสียงอะไรตัวนี้
เสียงดีแห้งเลยจะเป็นกินหยัง
กีดกิ่งเรื่อย
กินน้ำค้างเขาว่าเสียงดี
เบิ่งตัวนี้เป็นอันนั้น
เป็น
ปาดแห้งเว่าแห้งย่องตัวนี่
ดังแห้งได้เพียงเลย
<laughs> แห้งเว่าแห้งมากย่องแห้งเสียงดังขึ้นกว่าเก่า
ที่เหลือเห็นกระสร้างนั้นเอาบ่ได้เด้อครับสิเล่มเอานะครับผมที่คอย
โอเคก็สิ
เลือกเอานะครับผม
ก็สิบ่เอาใส่กระตาน้ำมองเนาะ
แม่นครับผม
สิเก็บออกเนี่ย
ต้องใช้ความอดทนแหน่เด้อ
ใส่ถุง เก็บใส่ถุง
ยุ
ว่ามีหมด
ยุงบ่พอมีมดอีก
เอา
เป็นหอมมาก
พ่อละจุ่มเลย
พอเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวจุ่มไม้ครับผม กลุ่มไม้ได้ครับ
จุ่มไหมเนาะ
จุ่มไม้โอ้กำลังพอดี
แต่กระโปนเก่า
พ่นเก่าอ้อมพ่นครับผม
จุ่มนี้ขางาม ขาสวย พี่น้องที่ว่าเอากรรไกรมาหนีบเอาแต่ สีง่ายเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าแม่กิ๊กบ่ได้เตรียมมาเด้อจ้ะ บ่ได้เตรียมกรรไกรเตรียมแต่มีดมาจิ้มเห็ดละโงก
มีหมดผมได้ไหมคิด
กับเห็ดน้องดำมีหมดตัวละอาย ถึงว่าแม่กิ๊กเก็บระวัง พอกิ๊กเก็บนำมึงหันบ่ผ่านเด้อพี่น้อง
<laughs>
พอกิ๊กเก็บ เอาขาออกบ่เบิดจ้ะ
เอาดินออกบ่เบิด
แม่น เวลาไปล้างก็สิได้ยากอีก ถ้าขาออกบ่เบิดนะจ๊ะ จะล้างยากนี่ต้องตัดออกให้เบิด ขาที่เพิ่นติดดินนั่นล่ะจ้ะ
เอาไป
เป็นจักดอกนี่อายปะ
โอ้นับบ่ได้เลย
นับบ่ได้แม่นบ่
แต่ละหมู่นี่บ่ธรรมดา
สวยงามเนาะ
แม่นครับ
สวยอีหลีจ้ะคันรุ่นนี่ ถ้าเพิ่นอวบหน่อยเนาะ ทุกปีก็เฮ็ดอันนั้นออกหลายแล้วได้หน่อยเนาะเฮ็ดเผิงแดงข้ามเนาะปีนี้ออก พ่อกระเทินแห้งเด้อจ้ะ
แม่นครับเพราะกระเทินเกือบสู่เห็ด
เผิงแดงข้ามก็ออกบ่หลายเผิงแดงข้าลายก็แห้งออกบ่หลายเนาะ
แม่นครับ
แต่ผู้เพิ่นได้หลายก็เพิ่นไปภูไกลๆพุ่นละจ้ะพี่น้อง ส่วนผู้แม่กิ๊กก็เคยเก็บหลายอยู่เนาะทุกปีแต่ปีนี้มันบ่หลายหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ยามใดเพิ่นสิหลายก็บ่ทันรู้ เอาอ้าย
หมดบ่
บ่
หมดแต่
ขายาวๆนี่
อีกจุ่มนึง จุ่มนึงจุ่มนึงจ้ะ เบียนมาสิ พอกันแล้วจ้ะกับแม่ออมโพน
<laughs> อ้อมพ่นมาพอกันก็หน่อยครับ
ออมโพน ออมโพนมาพอกันจ้ะ
มาจากเอกับจากเอ
อันนี้ทั้งหมดผม
หมดที่ละแม่
ทั้งหมดทั้งหนามเลยมิวเอ้ย
เพิ่นหอมบ่แม่
แม่นแต่ละ
เพิ่นอันนี้ปวกเพิ่นเลยเพิ่นมา
น้ำกับปะนันหมดกับปะนี่พี่น้องเอ้ย
อื
ถอดเอาถอดเอาขายาวนะหน่อยเนาะนี่ นี่ นี่ขายาวๆแบบนี้นี่ สวย
แม่เขาเอิ่นหยังนี่แม่เขาเอิ่นอัน ดาวปลวกบ่แม่หรือว่าจั่งใดเฮ็ดเพิ่นเลยเกิด
แม่นๆเขาเอิ้น จาปวก
ดาวปลวก
ก็จะเกิดนำปวกหั่นล่ะจ้ะเห็ดปวกไก่น้อย
จ้า
ยุงก็กัด
ยุ่งกับ ยุ่งก็ว่ายุ่งหมดก็บ่หมด
ยุงก็หลายมดก็หลายน้ำก็มี
เฮ็ดกระดอกใหญ่ส่ำนะพี่น้อง
เอาเมื่อกี้เก็บเลยได้อบัดนี้เด้อ
อุปสรรค จ้า
ผมใส่เมื่อกี้เก็บเอาเลยครับผม
อุปสรรคหลาย เอา ก็สิขออนุญาตถอดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลองดอกขอบคุณเลยบ่คือ
เบิดแล้วล่ะคุณนาย โอ้ได้หลายเติบเนาะเมื่อกี้
นับดอกบ่ได้แล้วอ่ะ
นับดอกบ่ได้ใส่ถุงเด้อครับผมบ่ได้ใส่ในกระตาเห็ดนำกัน นะครับหาไม้ไปเรื่อยๆครับผมมื้อนี้ ได้เวลาพากลับบ้านเด้อครับผมบัดนี้ไปเบิ่งผลงานยอดได้ยอดมานครับมื้อนี้ มาหาปลาลางของน้องเมฆครับผม
รูปแล้วล่ะพ่อกิ๊ก
เป็นหยังนะ
พ่อกิ๊กทิมเมียดอีกแล้วอันหนึ่ง
โอ้เมื่อกี้ที่เมฆอีกแล้วครับผม
เมียดที่พ่อกิ๊กตาเทศนั่นล่ะทิมแล้ว
เดี๋ยวเขามาเอามือใหม่
ได้อันเก่าทิมอันใหม่อีกแล้วพี่น้อง เมื่อหน้าพลาสิได้มาเอาคันข้าเจ้าบ่เอาไปเนาะ
ครับ
เราได้ยอดไม้เข้ามานี่ก็ตาหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง
มื้อนี้เอาตาหน่อยมากครับผม
ตาหน่อยจ้ะนี่ตาใหญ่ของตาหน่อยของหมอวานเป็นตาใหญ่ของมื้อนี้เนาะ
นี่ครับผม
จะเป็นส่วนหลักก็จะเป็นเห็ดผึ่งดำเนาะ เห็ดแดงกอก็หลายเติบอยู่จ้ะได้หลายดอกจ้ะแต่ดอกใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง เห็ดละโงกเฮาได้แค่3ดอกหน่อยเนาะ3จุ่มเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
ดอกจุ่มดอกบาน อยู่นี่ค่ะกับเห็ดตะไคร้เนาะ ตะไคร้กับบานเด้อค่ะเห็ดละโงกกับบานเห็ดทานจ้ะกระตานี่บ่เต็มเนาะ แต่ตานี่ก็เต็มงามๆเลยจ้ะ เอามามันเห็ดปวกจ้ะพี่น้องเห็ดปวกนี่นับดอกบ่ได้ได้จ้ะหลายแห้ง
เก็บไปหน่อยครับผม
เก็บคนละฟังโพนกับลูกกับเหมียวหน่อยจ้ะ นี่แหละค่ะความมันของเฮามานี้เนาะ
อ้าวแล้วก็ยอดมันก็ถือว่า พออยู่พอกินอยู่ครับมื้อนี้ได้หลายเติบอยู่ครับผม
ก็ จะพอได้อยู่ได้กินเนาะ
ครับผม
พอได้พอนะ FC พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาทุกผู้ทุกคนละจ้ะพี่น้อง จะสำหรับคลิปวันนี้เนาะค่ะ แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งเด้อจ้ะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนำเนาะจ้ะเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าละจ้า ขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ขอบคุณหลายๆครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละจ้าไว้พบกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับผม กลับบ้านครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม